ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าใบน้ำมูมูนะครับ วันนี้ก็วันจันทร์สิ้นเดือนนะครับ เป็นวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม 68 เวลาตอนนี้ก็ทุ่ม 8 นาทีนะครับ ก็ค่ำคืนวันนี้ครับ เรายังอยู่กันที่ ลีกใหม่นะครับ นั่นก็คือสวีเดนออสเวคานซึ่งประเดิมสนามกันแล้วนะครับ วันนี้ก็เหลืออีกแค่ 2 คู่นะครับ เกมนัดแรกก็จะเตะครบกันแล้วนะครับ ค่ำคืนวันนี้นะครับ มันจะจับเตะพร้อมกันมันก็ไม่จับนะครับ เป็นคู่ 6 ทุ่มนะครับ วานาโมจะเปิดบ้านเจอกับ IK ซิริอุสนะครับ แล้วก็ 6 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ ก็จะเป็น GAIS ครับ เปิดบ้านเจอกับ AK Sona นะครับ ต่างกัน 10 นาที ไม่รู้ว่า 10 นาทีนี้มันมีอะไร <laughs> นะ อ่ะ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับ คู่แรกเนี่ยวานาโมเปิดบ้านเจอกับซิริอุสในเวลา 6 ทุ่มตรงนะครับ คู่นี้เอาตรงๆนะ ราคาแปลก ในมุมมองของผมเนี่ย มันเป็นคู่ที่ราคาแปลก เพราะว่า ถ้าดูจากสถิติการเจอกันเนี่ย เห็นไหม เจอกันมาทั้งหมดที่บ้านของวานาโม 6 เกมเนี่ยนะครับ ทั้งออสเวคานแล้วก็ซูเปอร์เลเทนนะครับ จะเห็นว่าวานาโมไม่เคยเอาชนะซิริอุสได้เลยนะครับ ไม่เคยเอาชนะได้เลย แล้วก็ แพ้ซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับ 6 เกมเนี่ยแพ้ไป 4 นะครับ แล้วก็เสมอ 0-0 เนี่ย 2 เกมนะครับ โอ้โห สถิตินี้ต้องบอกว่า ขี่กันค่อนข้างขาดนะครับ อ่ะ ถ้าเราดูแค่สถิติก่อนนะ ถ้าเราดูแค่สถิติก่อนเนี่ย แล้ววันนี้เขายกให้วานาโมต่อหน้าปอลบ5เลยนะ ต่อหน้าปอลบ5เลยนะครับ ราคาเปิดเนี่ย เปิดมาเสมอบวก10นะ ตอนเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยเสมอบวก10นะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย มันคือปอลบ5น้ำล้นนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยได้ 2.10 มาช่วงค่ำเนี่ยเหลือ 2.08 แต่ก็ยังเป็นปอแดงๆ ปอล้นๆเลยนะครับ ดูจาก fixed odds นะครับ ไม่ขยับเลยครับ แล้วเป็น fixed odds หน้าปอที่ค่อนข้างสูงด้วยนะ 2.35 เนี่ยนะครับ แล้วก็ <coughs> ราคาของซิริอุสเนี่ย ก็ค่อนข้างต่ำด้วยนะครับ จ่ายเพียง 2.8 เท่านั้นเองนะ อันเนี้ย ก็เกินเกณฑ์ซะเหลือเกินนะครับ 2.35 เนี่ย ส่วนไอ้ 2.8 เนี่ยก็ต่ำกว่าเกณฑ์ซะเหลือเกินนะครับ ดูจากตัวเลขนะครับ ดูจากตัวเลขเนี่ย อาจจะมองได้ว่าเฮ้ยนะ วันนี้ ซิริอุสอาจจะไม่แพ้ใช่ไหมถ้าในมุมมองของท่านที่ดู ในเรื่องของ fixed odds นะครับแล้วก็ดูในเรื่องของ handicap มันเป็นทรงนี้ใช่ไหมแล้วก็พอไปยืนยันกับสถิติของ การเจอกันระหว่างวานาโมกับซิริอุสเนี่ยหลายท่าน มองไปที่ทีมเยือนใช่ไหม แต่ผมก็บอกแล้วว่าคู่นี้มันเป็นบอลราคาที่ในความรู้สึกผมอ่ะ มันเป็นบอลราคาแปลกนะครับมันเป็นบอลที่ ถ้าไปดูสถิติในฤดูกาลที่แล้วนะครับ สถิติในฤดูกาลที่แล้วจะเห็นว่านะครับ ซิริอุสเนี่ยจบด้วยอันดับดีกว่านะ จบด้วยอันดับ9นะครับจบด้วยอันดับ9เนี่ยเห็นไหม ในขณะที่วานาโมเนี่ยจบด้วยอันดับที่14นะครับ แล้วก็วานาโมเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยเพื่อนๆดูดิ พวกเขาชนะได้แค่2เกมจากการลงสนามในบ้าน15เกมนะ แล้วแพ้ไปถึง9คือฤดูกาลที่แล้วใครตามวานาโมในบ้านเนี่ยมีแต่เจ๊งกับเจ๊ง นะแต่วันนี้นัดแรกที่ได้เฝ้าบ้านเนี่ย ยกให้วานาโมต่อหน้าปอเลยครับเสมอเสียครึ่งเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เสมอคืนตังนะเสมอเสียครึ่งเลยนะครับ ในขณะที่ซิริอุสเนี่ย สถิตินอกบ้านแม้จะไม่ค่อยดีแต่ว่า ก็ 50-50 ใช่ไหมเห็นไหม ดูแล้วอ่ะแนวโน้มอ่ะมันพุ่งเป้าไปที่ซิริอุสอ่ะ นะ แต่ไฉนเลยอ่ะมันยกให้วานาโมต่อแปลกนะผมมองในมุมมองผมแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ของนักลงทุนเนี่ยมันเทไปลองซิริอุสด้วยครับ ที่ 62% แล้วก็อยู่ที่วานาโมเพียง 38เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันค่อนข้างหลายบอร์ดมันยืนยันให้เจ้าบ้านต่อหน้าปอเพราะฉะนั้นเนี่ยมองในมุมผมนะผมว่าวันนี้วานาโมจะเปิดบ้านไม่แพ้ซิริอุส ชนะได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมมองว่าวันนี้ เจ้าบ้าน IFK วานาโมมีแต้มครับจะ1หรือ3แต้มเท่านั้นนะในมุมมองผม เพราะงั้นคู่นี้ ถ้า safe ที่สุดเนี่ยผมมองว่า อยู่ต่อ วานาโมที่น่าเสมอ 7-5 นะครับ เนี่ย ต่อเจ้าบ้านวานาโมนะครับ มันเป็นรองทุกอย่างอะแต่วันนี้มันยกให้ต่อนะ เสมอ 7-5 นะครับเนี่ย ผมอยู่วานาโมนะคู่แรกนะครับ <coughs> ทีนี้คู่ที่2นะครับคู่ที่2เนี่ย เป็นการเจอกันระหว่าง GAIS นะครับเปิดบ้านเจอกับ AK Sona ในเวลา 6:10 น.นะครับ คู่นี้บอลแบบชนิดสูสีใช่ไหม ถ้าดูจากราคาของ handicap นะครับดูจากราคา handicap แล้วก็ราคาของ fixed odds 1x2 เนี่ย ช่วงเช้านะช่วงเช้าที่ผม แคปราคาไว้ก่อนเนี่ยก็คือแคปเฉพาะกรอบนี้ไว้เนี่ย จะเห็นว่ายังดูสูสีครับยังดูเหมือนว่าเฮ้ย AK Sona อาจจะเป็นรองนิดๆกลับมาสูสีที่ลบ 10.95 เท่ากัน fixed odds ก็ ยังดูสูสีนะยังดูทรงว่า โซน่าทำท่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับดูจาก handicap ซึ่งไหลลงจากเต็ม 2.00 เนี่ยเหลือ 1.95 นะครับแล้วก็ ของ GIS เนี่ยจ่ายสูงขึ้นไปเห็นไหมจาก 2.5 เป็น 2.62 นะครับ แต่ พอมาช่วงค่ำนะครับพอมาช่วงค่ำเนี่ยกระแสมันไปอยู่ที่ โกเทนเบิร์กนะ GAS โกเทนเบิร์กนะ ไปอยู่ที่เจ้าบ้านเพราะอะไรเพราะว่า ราคามันเริ่มนิ่งละเนี่ยมันเริ่มนิ่งแต่ของ IAK Sona เนี่ยผมมองว่า fixed odds แล้วก็ handicap อะไปไกลแล้วเนี่ยเห็นไหม ไปไม่ดีแล้วอะ <laughs> เริ่มมีกลิ่นแล้ว AIK Solna ทีมเยือนนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ยังดูเหมือนสูสีครับ อยู่ที่ AIK Solna 53% อยู่ GAIS 47% นะครับ คู่นี้สถิติการเจอกันต้องบอกว่า ในระยะหลังนะครับระยะหลังก็คือถ้า เรานับเฉพาะผลนะครับแล้วก็ นับ5เกมล่าสุดนะครับแต่ว่ามันนานแล้วนะมันนานแล้วแต่ว่า ก็เอามาอ้างอิงเนี่ยจะเห็นว่า5เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ย GIS ชนะ3แล้วก็ เสมอ1แพ้1นะครับก็ยังขี่ก็ยังดูขี่กว่านะครับ ทีนี้ถ้าไปดูผลงานในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอยู่โซนบนด้วยกันทั้งคู่นะครับ ทีมเยือนอย่าง AIK Solna เนี่ยจบถึงอันดับที่3นะครับ ในขณะที่ GAIS Gothenburg เนี่ยจบอันดับที่6นะครับจบอันดับที่6แต้มเนี่ยไม่ได้ไกลกันมากนะครับ 5-6 แต้ม 6 แต้มเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าดูผลงานในบ้านฤดูกาลที่แล้วของ GAIS เนี่ยต้องบอกว่า เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งเหนียวแน่นดุดันเอามากๆครับ15 เกมในบ้านเนี่ยชนะได้ถึง 9 เสมอ 4 และแพ้เพียงแค่ 2 เกมนะครับ ที่สำคัญเสียเพียง 11 ประตูจาก 15 นัดนะครับ ในขณะที่ AIK Solna น่ะโอเคละ ก็ผลงานนอกบ้านก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับไม่ได้ขี้เหร่ ก็ 15 เกมเยือนเนี่ยชนะ 7 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 6 นะครับแล้วก็แพ้ 6แต่ผมมองว่า AIK Solna มันเห็นไหมดูจากสถิติเนี่ย มันไปเร่งในช่วงท้ายฤดูกาลน่ะฟอร์มมันไปดีนอกบ้านนะช่วงท้ายฤดูกาลช่วงแรกเนี่ยก็ไม่เอาไหนเหมือนกันนะ ดูเดี๋ยวถ้าตัด 4 ออกไปตรงนี้เหลือแค่ 3 เองนะ เห็นไหม10 นัดเนี่ยชนะได้แค่ 3 เกมนะช่วงแรกอ่ะ คู่นี้ออกสูสีนะแต่ว่า ผมชอบความเหนียวแน่นแล้วก็ได้เปิดเลิกก่อนในบ้านนะของ GAS นะผมชอบ เจ้าถิ่น GAS Gothenburg นะ แล้วแนวโน้มมัน ก็ดูดีนะครับก็ดูดีนะ คู่นี้ขออยู่เจ้าบ้านนะครับ GAS Gothenburg ที่ราคา เสมอ 8-6 นะครับขออยู่ที่ราคาเสมอ 8-6 นะครับ เพราะดูเหมือนว่าแม่โซน่ามาลองหน้าปอเนี่ยยังได้สูงถึง 7-4 เลยนะครับ นะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ2คู่ในสวีเดนออสเวคานค่ำคืนวันนี้ก็คือ อยู่เจ้าบ้านทั้ง2คู่นั่นแหละ <laughs> อยู่เจ้าบ้านทั้ง2คู่นั่นแหละนะครับ ก็ เรียกว่าอยู่บอลต่อแล้วก็อยู่เจ้าบ้านนะครับทั้งวานาโมแล้วก็ GAS นะครับเพื่อนๆก็ลองชั่งน้ำหนักดูลอง นำไปต่อยอดดูว่า มีเหตุผลกลใดไหมที่เพื่อนๆจะนำมาเพิ่มเติมแล้วก็ วิเคราะห์ ในมุมของตัวเองในเชิงทฤษฎีของตัวเองแล้วกันนะครับส่วนผมชอบแบบนี้นะครับ ชอบเหมือนชอบต่างก็ว่ากันไปนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วเข้ามาเจอกันแล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หรือท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ขอความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตามให้กันด้วยนะครับจะได้ เป็นเพื่อนกันยาวๆเนาะ ส่วนท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนกันในด้านปัจจัยเลยนะครับก็ ช่วยเหลือกันผ่านการสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็สามารถสมัคร ผ่าน LINE ID ของผมโดยตรงนะครับก็คือสมัครมาที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดนะมู TDET นะครับ NAMOO นะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ยังไงก็ ขอให้ท่านโชคดีครับวันนี้บอลสวีเดนออสเวคานเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ก็ไม่ดึกมากครับ6 ทุ่มนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ